อันนี้ขอหน่อย
ผ่านไปแล้ว 10 วินาที
โอ้ย
เอาไปหมดเลยตอนเนี้ย
อะไรอ่ะ
ขอหน่อยได้ไหม
เอา
อะไรอ่ะ
ครับ
เหลือ
ไม่มี
45 วินาที
ไม่มี แต่ว่ามันไม่มีทรงนี้อ่ะ
หนูเอาหมดเลยเนี่ย
ไม่มีอันนี้อ่ะ
เออ
ขอหน่อยได้ไหมครับ
มันมีเคลือบช็อกโกแลตเอามาก่อนก็ได้ครับผมขอหมดเลยได้ไหม
40 วินาที
ขอหมดเลยได้ไหม
เหมา
ขอหมดเลยครับ
เหมาหมดเลย
ตอนนี้
ว่าอยากเอาแต่อยากออกขอได้ไหมครับว่าอยากย่ามีเอา
อ่ะ
ขอ
ขอหน่อย
30 วินาทีสุดท้าย
อะไรนะ
จีซี ขอหน่อยได้ไหมครับขอขอบคุณอุ้ยอันนี้
30 วินาทีสุดท้าย อ่า
หนูเขาขายเฮีย100 ด้วย
ขอบคุณครับ หาหนูอะไรนะ
ไม่เอาก็ได้
ขออันนี้ได้ไหมครับ
ขอบคุณครับผม อะไรนะ
ให้หน่อยครับ
20 วินาทีสุดท้าย
ขอไอติมหน่อยได้ไหมครับขอบคุณครับขอสตรอเบอรี่หน่อยขอบคุณครับ
หนูมาฝั่งนี้บ้างแล้ว อันนี้เหลือให้หนูอันนี้นะเหลือให้หนูเอ้าให้เฮีย
ฮะ
10 วินาที
เขา
ไม่เป็นไรหนูเอาฝั่งนี้ก็ได้
สุดท้าย
อะไรนะครับ
เอามาแล้ว
ขอได้ไหมครับ
9
ยาว
อุ้ยใหญ่มากอันนี้
8 7
ซีซี
กระเป๋าสวยมากฮะ
ขอหน่อยได้ไหมครับเอาครับเอาหมดเลยครับทุกคนกินเยอะ
6 5 4
ขอบคุณครับ
3
ขอบคุณเอา
อะไรนะฮะ
2 1 หมดเวลา
ใส่มาได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
หมดเวลา
นี่ขอบคุณครับขออันนี้ได้ไหมครับ
เอามาหมดเลย
ใช้ครับให้หมดเลยจะใส่ให้หมดเลยครับ
น่าใจหายมาก น่าใจหายมาก
ไม่มีหรอ
ไอศครีมของเรายังไม่มีท็อปปิ้งเลย เอาเห็นไหมล่ะ
อ๋อมันต้องติดก่อนเวลาหมดเหรอ
ใช่หนูเอาเข้ามาติด
อ้าวเหรอ
ดูเราติดดูเรา
เลย
หนูนึกว่า
ติดนะลูก
อุ้ยขอเวลาเพิ่มได้ไหม
เออไม่เป็นไรน่าใจหายมากถือว่าไม่เป็นไรเราทำ mission ไม่สำเร็จ
เอา
เรามีบทลงโทษแต่ว่าพี่จะให้หนูติดก่อนพี่อาจจะ
อ่ะ
อ้าว
ลืมบอกหนูไป
หมายถึงว่า
อะไรนะจ๊ะ
เวลาหมดในการทำ
อะไรนะจ๊ะ
หรือเราก็ต้องขึ้นมาติดด้วยเหรอครับ
ต้องติดด้วยแต่ไม่เป็นไรติดได้เลย
ไม่เป็นไร
เออเพราะว่าไม่ว่าจะชนะหรือแพ้
ก็โดนทำโทษอยู่ดีครับ
ก็โดนลงโทษอยู่ดีถูกต้องเออ
งั้นหนูติด จะติดให้ถูก
อ่า
อันนี้มีแล้วมัน
ลองดูลองดู
นี่อยู่ตรงนี้
เราทำให้เหมือนเลยนะคะ
อยู่ข้างบน แต่หนูไม่มีวิปอ่ะเฮียมีวิปไหมอ่ะ
อุ้ยหนูไม่มีวิปครีมเฮีย
มันมีอันเดียวไม่เป็นไรเอา
อุ้ยให้เขาให้
อ่ะ โอ้ยขอบคุณครับ
เอ้ ย
งั้นหนูแบ่ง
พ่อสุดหล่อใจดี
มีบราวนี่ไหมนี่หนูแบ่งบราวนี่
น่ารักมาก
บราวนี่อยู่อันนี้ นี่สตรอเบอรี่มันเต๋า
ครบถ้วนไหมครบถ้วนไหม
ฮะ
ทำไมเฮียได้ท็อปปิ้งเยอะจังเลยคะ
อันนี้มีอยู่ในเมนู Swensen's ด้วยเหรอครับเนี่ย อันนี้
เฮียปักอะไรลงไป
อันนี้คือเยอะเกิน
เฮียให้เยอะมาก
อ่ะ แล้วหนูเอาเพิ่มแล้ว
อุ้ย หนูแล้วเฮียให้ช็อกโกแลตอันนี้มา
ชอบกินทุกอย่าง
ใช่ช็อกโกแลต Swensen's
เอาสตรอเบอรี่หนูไปไหน
เออ
หนูอ่ะให้หมดเลย
แปะให้หมดเลยเพราะว่ายังไงไม่ว่าจะแพ้หรือจะชนะ
ก็โดนทำโทษอยู่ดีครับ
ก็โดนทำโทษอยู่ดีแต่ว่าเป็น challenge น่ารัก
แต่ท็อปปิ้งเขาเยอะมากนะตอนนี้
ให้หมดเลย
ใช่แล้วใช่แล้วโอเคอันนี้ถึงจะไม่ได้เป็นเมนูใน
ใช่
Space Strawberry Nutella แต่ก็เป็นเมนูของเราได้
ใช่
ฉะนั้นทุกคนสามารถไปรับทานกันได้นะคะที่
แล้ว
Swensen's ของเราก็จะมีท็อปปิ้งให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยแต่วันนี้อย่างที่เราสัญญากันว่าทำภารกิจไม่สำเร็จหนูจะต้องโดนทำโทษหนูเคยดู
ใช่แล้ว
challenge อันนี้ไหมคะคนหนึ่งทำหน้าคนหนึ่งทำเสียง
ขำแบบนี้คือทุกคนเคยดูแน่นอน
เคยดู
เคยไหมจ๊ะ
เคยดู
เคยครับ
โอเค ฉะนั้นเราจะต้องทำคนละสองหน้าและคนละสองเสียง
อ๋อ
น้อยไป
น้อยไปเหรอคะ
น้อยไปโชว์ใช่
เฮียโต๊ดพี่ซีจะทำกี่หน้าคะ
ให้หนูทำหน้าดีกว่าหนูทำเสียง
มันก็ต้องมีหนูทำเสียงเฮียทำหน้าบ้าง
ใช่งั้นคนละสองคนละสองหรือคนละสาม
ได้ได้ได้ คนละสอง
เฮียต้องการอะไรสามไหม
สามก็ได้
เฮียต้องการอะไรเมื่อกี้เฮียบอกว่าน้อยไปสามละกันได้ไหมโอเค
สามคนละสาม
อาสาม
ฉะนั้นเฮียทำหน้าสามหน้าหนูทำเสียงสามเสียงแล้วก็หนูทำเสียงทำหน้าสามหน้าแล้วก็เฮียทำเสียงสามเสียง
โอเคได้ครับผม
โอเค
งงโอเคครับ
งงไหม
<laughs> ไม่งง
ไม่งงอ่ะหนูมายืนตรงนี้เลยคนดีโอเค
อุ้ยไม่เคยเล่นเลยอ่ะ
มา challenge นี้ให้ทุกคนเตรียมกล้องให้พร้อมแล้วน้องนิวทำเสียง โอเค อ่ะไหนเฮียอยากทำหน้าไหนคะ อุ้ยปากไปเป็นแบบเพเยอเพเยอเป็นแบบเพเยอเพเยอ
อ๋อ
โอเคโอเคเป็นแบบปากเพเยอเพเยอนะ
อ๋อ โอเค โอเคครับ
หนูนิวพร้อมไหมลูก
โอเคครับ
โอเคหนึ่งสองสาม
เหมือนตัวการ์ตูนเลยอ่ะแล้วหนูอีกรอบสิ เป็นหมา
เป็นม้าเป็นม้าเป็นม้า
เป็นม้า เป็นม้า
เป็นหมา
ไออีกสักคนละหนึ่งหน้าเพราะว่าทีมงานเดินมาบอกว่าหมุนมือแล้วค่ะหมุนมือแล้วค่ะเราสนุกเกินโอเคอะหน้าต่อ
โอเค เวลาใกล้หมดแล้ว
อีกหนึ่งหน้าเหรอ
ไปนุ้ยอยากทำหน้าไหนคะ โอ้เอา เอามา เฮียพร้อมไหม
เอาสิ
แล้วมันแบบฝูงหมามันมีเสียงด้วยเหรอ
มันมีได้
ได้
หรอมันมีได้เหรอ
เฮียขนาดเมื่อกี้เฮียยังเป็นเสียงนี้ได้เลยโอเคเฮียพร้อมนะ หนึ่งสองสาม
เสียงอะไรเนี่ย
ถึงกับไอถึงกับไอเลยโอเค
เหมือนคนจมน้ำเลยอ่ะ
อ่ะ ถือว่าผ่านนะคะน่ารักดี
เออตลกดี
ต่อไป เฮียเฮียทำท่าไหนดีคะ เออ
เสียงหลงไปแล้วว่า
ฮะ
ไม่เป็นไร
โอเค
เอาเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนดีกว่า
โอเค เปลี่ยนหรอ เปลี่ยนหรอ
ฮะ
เป็น feel
โอเค
บนบนเป็น feel บนบน
ได้เลย
นุนิวพร้อมนะ
พร้อมครับ
หนึ่งสองสาม
สุดยอดมากเลย
คุณลูกค้ายิ้มเลยช็อตเมื่อกี้พี่โตหันหน้าไปป้าคุณลูกค้าพอดีคุณลูกค้าถูกใจ โอเค โปรเจกต์หน้าเรามาอีกนะคะ เราขอเลยนะคะแฟนๆมาไหม
อ่าส่งไปต่อ
เออพี่ๆทุกคนรักกี้มาไหมจ๊ะ
มา
เห็นไหมล่ะ ได้ไหมจ๊ะ ได้
ได
เขาบอกว่า
้
นุนิวไม่ได้ชอบกินแค่สตรอเบอรี่นะครับ
หนูชอบกินอะไรบ้างคะ
นุนิวชอบกินมะม่วงชอบกินทุเรียนชอบกินชาไทย
เออ เออ เออ
ชอบกิน everything เลย
เออ
อ่า
ชอบกินช็อกโกแลตด้วย
เออ
แล้วก็ราดท็อปปิ้งเยอะๆแน่นๆ
ใช่
แล้วถ้านุนิวจะแนะนำผลไม้ของประเทศไทยให้กับแฟนๆชาวโลกได้รู้จักนุนิวจะแนะนำอะไรดีคะ
ใส่วิปครีมเพิ่ม
มันต้องตอบอะไรแล้วนะ
เงาะเงาะ
เงาะเงาะ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอครับ
ต้องตอบอะไรนะคะ
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่ทันมากโลกไม่ทันโลกเลย
อันนี้
เฮีย
อันนี้หนูลืมอ่ะ
ผมไปเล่นโซเชียลก่อน
แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าเราทุกคนชอบกินกันเลย เมนูเขามีเยอะมากๆก็คือ
สเวนเซ่น
ถูก
ครับอ๋อ
เอาไม่ใช่เป็นมุกอะไรแล้วใช่ไหม
นี่เลยไม่ทัน
ไม่ใช่เป็นมุกไม่ใช่เป็นมุกใช่ใช่ใช่โอเคเอามาเกมแรกผ่านไปนะคะ
กำลังคิดอยู่จะมามุกไหนนะ
เรามาเล่นเกมที่ 2 กันดีกว่า
ครับ
ครับผม
เกมที่ 2 บอกเลยว่าเกมนี้เราต้องใช้ challenge เยอะมากๆ ความสามารถของพวกเราต้องมีแบบ 100 เต็ม 100 เลย แบบ 10 10 10 แบบไม่หัก
อืม
เกมนี้นะคะมีชื่อเกมว่า zeenunew Swensen's Style ย่า
อ๋อ Swensen's Style
อ้าวซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองคนนะคะทำการตกแต่งไอศครีม
โอ้ย
เรากินเลยได้ไหม
เอาให้แบบได้เลยค่ะ ถ้าหนูอยาก eat ไปด้วย ก็สามารถตกแต่งไปด้วย eat ไปด้วยได้นะคะ ซึ่งเราจะต้องตกแต่งออกมาในรูปแบบของเรา แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาของสตรอเบอรี่นูเทลล่านูนิวและสตรอเบอรี่นูเทลล่าซีอันไหนจะน่า
เออ
eat กว่ากัน
น่ากินมากเลยครับ
โอ้ยน่ากินมาก
นี่เลยนี่เลย เฮียคะ เฮียคะถ้วยมาแล้ว ใส่กระเป๋า
อ๋อ
เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อน
มี
ใส่กระเป๋าได้เลยโอเค
อ่า
อ่ะเกมนี้เรามีเวลาเพียง 60 วินาทีก็คือ 1 นาทีเหมือนกันนะคะ
ครับอันนี้ก็
ครับผม
โดยทำการตกแต่งให้ออกมาสวยที่สุดแล้วจะต้องทำการ
อ๋อ
present ด้วย
present ด้วย
แต่คนจะต้อง present ด้วยเดินไปแล้วก็ present ตรงนี้แบบโซะ
แบบโซ
ว่ารูปแบบของเราเป็นยังไงการตกแต่งของเรา
โอเค
inspire มาจากไหน
ถ้วยนี้เราไม่ต้องแจกใช่ไหมครับ ถ้าแจก
เราต้อง
หนูอยากแจกไหมคะ
แต่ถ้าเราแจกเราก็จะกินไม่ได้
อ๋อ
อ่ะพี่โซให้
แปลว่าเราต้องแจก
พี่โซให้หนูเลือกระหว่างหนูเก็บไว้กินเองกับหนูแล้วแจกพี่ๆตรงนี้
อืม
เก็บไว้กินเอง
อยากเก็บไว้กินเองอ่ะ
เดี๋ยวพาไปกินที่เซเว่นเส้นให้
เก็บ
แต่ว่าแจกพี่ๆด้วยได้ไหม
แจกพี่ๆด้วยเหรอครับ
คนละคำสองคำ
จ่อยเลยเก็บไว้กินเองก็ได้ลูก
เก็บไว้กินเองแล้วกัน
อ่ะมาฉะนั้นนะคะ60 วินาทีตรงนี้ พร้อมไหมจ๊ะ โอเคถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย
พร้อมครับผม
ด้านหลังเรามีจอจับเวลาด้วยนะจ๊ะพอดี เราออกมาตกแต่งเป็นรูปแบบของเราได้เลยอย่างที่เมื่อกี้เราทำได้ว่าเอ้ยจะยังไงจะมีท็อปปิ้งอะไรให้เราได้อีสกันนะคะ เอาจริงๆนะตอนนี้คือนุนิวแบบให้แบบไม่ห่วงท็อปปิ้งเลยคือท็อปปิ้งหมดถ้วยในชามของนุนิวนะคะ นี่30 วินาทีสุดท้าย นี่ เริ่มแล้วเริ่มแล้วนุนิวแบ่งเป็นสองฝั่งสองฝั่ง สองฝั่ง <laughs> มันหกหมดแล้วไม่เป็นไรลูก10 วินาทีสุดท้าย7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา ไหนคะเฮียด้านเฮียเป็นไงบ้างคะ โอ้ของเฮียดูอุ้ยของเฮีย
อุ้ยทำไมสวย